สวัสดีครับกิติเจออีกแล้วครับกิติเอาที่ดินถือว่าเหมาะในการทำด้านการเกษตรมาฝากครับที่ดินดีมากครับท่านผู้ชมจะปลูกผักอะไรก็ได้จะปลูก เกษตรนะฮะมีมะม่วงก็มีปลูกนะในแปลงนี้16 ไร่กับ58 ตารางวาเนี่ยนะฮะ ปลูกหลายอย่างมีมะพร้าวก็ปลูกอยู่ในสวนนะครับหลายต้นผมนับแล้วครับประมาณสัก30 กว่าต้นนะครับมะพร้าวมะนาวนี่ประมาณสักเกือบ200 ต้นอ่ะต้นกล้วยเนี่ยประมาณผมดูแล้วประมาณสัก300 ถึง 400เขาเรียกเป็นกอใช่ไหม <laughs> มันมีหลายต้นเราไม่พูดเป็นต้นนะเป็นกอนะประมาณสัก300 กอที่กำลังปลูกใหม่ด้วยนะครับที่ดินอยู่ในตำบลกลัดหลวงนะฮะอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีขับรถจากที่ดินไปเพชรบุรีก็ประมาณสัก10ไม่ใช่นะอำเภอท่ายาง10ประมาณ15 กิโลขับรถจากนี้ไป ชะอำก็ประมาณสัก20 กว่าโลนะฮะขับรถจากนี้ไป โครงการช่างหัวมันก็อยู่ละแวกนี้นะฮะไปเขื่อนกระจาน เขื่อนกระจานเขื่อนเพชรก็เรียกเขื่อนเพชรเขื่อนกระจานนะก็ไม่กี่โลอ่ะเอาเป็นว่าชุมชนคนอยู่กันเยอะแต่ตรงนี้16 ไร่กับ58 ตารางวาเหมาะทำการเกษตรที่เห็นเนี่ยเรามาดูว่าคนสวนของ เจ้าของที่ดินปลูกอะไรไปบ้างนะครับเราก็ได้หมดเลยนะครับมีบ้านหนึ่งหลังด้วยนะครับมีโรงรถด้วยบ้านหนึ่งหลังด้วยนะขายราคาดูใต้คลิปวิดีโอถือว่าบ้านแถมโรงรถแถมโดยเฉพาะเจาะน้ำบาดาลนะฮะขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ยกแท้งน้ำขึ้นไปไว้สูงมากเพื่อบริหารจัดการในการทำการเกษตรนะน้ำธรรมชาติก็ดูในผังโฉนดนะฮะมันจะเป็นลำห้วยเนี่ยวิ่งสองด้านเลยนะฝั่งนู้นนะวิ่งรอบเลย หัวมุมฝั่งนู้นแล้วรอบไปนี่แล้วไปหาที่ดินจนถึงประตูใหญ่เลยประตูบ้าน เดี๋ยวเดินสำรวจพร้อมกันนะครับ ที่ดินโฉนดคุดแดงครับท่านผู้ชมดูบริเวณก่อนอันนี้แปลงนี้ปลูกขึ้นใหม่คุณลุงเมื่อกี้กำลังทำอยู่แล้วก็ไปคุยตรงนี้ เนี่ยไปถึงนู่นเลยยิงตรงไปนู่นเลยไปถึงหัวมุมเลี้ยวตรงดิ่วไปออกหน้าที่ดินต้นไม้สูงๆนะสูงๆอ่ะคือฝั่งนู้นนะฝั่งของเพื่อนบ้านนะ ฝั่งนั้นก็ขายอยู่รู้สึกว่าไร่ละ500,000นะแต่ตรงเนี้ยไร่หนึ่งหลักสี่ต่อรองได้ด้วยนะครับเอาโอเคมาคุยกับเจ้าของที่ดินนะนี่ป่ากล้วยเห็นไหม นี่ป่ากล้วยตรงนี้ตรงนู้นได้รับผลประโยชน์ขายตัดขายแล้วตรงนี้ก็เริ่มออกลูกออกหลานแล้วเนี่ยท่านผู้ชมดูนี่นะฮะจัดระบบเป็นแนวสวยงาม นะฮะ นี่คือสวนกล้วยและระหว่างสวนกล้วยนี่ก็ปลูกอะไรมะเขือพวง <laughs> มะเขือเพืองพวงพวงพวงนี่เป็นอย่างนี้ได้กินเลยนะท่านผู้ชม นี่เราก็มาอยู่ตาม ไว้ซื้อไว้บั้นปลายของชีวิตอ่ะนะฮะคนไหนที่ปลดเกษียณแล้วอยากทำการเกษตร ดินสวยมากครับตรงนี้นะครับนะ จริงๆแล้วปลูกไม้อย่างผมว่าทุเรียนน่าจะลองเล่นดูนะแต่ว่าอย่างว่านะกิติเป็นคนใต้ก็ต้องทุเรียน <laughs> ไหมถ้าปลูกกล้วย300 กอเนี่ยเห็นไหม เห็นก็ขายในตลาดนัดเนี่ยเฉพาะปลีนะ หัวปลีเนี่ยหัวละ10 บาทอยู่นะกล้วยก็15 บาทนะเราขายส่งไม่ถึง เราขายส่งไม่ถึงเนี่ยดูนะแต่ละกอออกลูกออกหลานแล้วเนี่ยนี่นะฮะ นะครับเราก็สามารถใช้สอยตรงนี้ได้เลยนะมาดูหัวมุมที่ดินครับ เนี่ยหัวมุมตรงนี้ก็มีต้นอะไรฮะ ไผ่ต้นไผ่ เขตแดนอยู่ไหนฮะเขตแดนอยู่แนวน้ำเห็นไหมนั่นๆเขตเนี้ยรั้วแนวรั้วตรงนู้นคือน้ำลำน้ำสาธารณะเนี่ยแล้วก็วนรอบดินเราเลยนะลำน้ำเนี่ยแปลกมากเลยนะ ได้สองด้านไม่ใช่ดินรอบนะนี่ ลำห้วยอ่ะแล้วเราเดินสำรวจนะครับแนวลำห้วยแล้วแนวดินก็เป็นมะม่วงนะครับมะม่วงนะครับท่านผู้ชมสะดุดนะท่านผู้ชมอย่าว่านะนี่กล้วยสวยเลย คนไหนอยากได้ที่ดินนะครับถือว่าสวย นะครับก็ทำการเกษตรไปแล้วนะ ทีนี้เพื่อนๆบอกซื้อที่ดินแล้วใครจะเข้าไอ้ถ้าเกิดว่าอยู่กรุงเทพนะ ถ้าอยู่กรุงเทพนะก็มีคุณลุงคุณป้าเพื่อนๆก็ให้เขาอยู่ต่อนะให้เขาปลูกก่อน นะครับจะคิดเป็นไอ้เขาเช่าก็ได้ไอ้เขาเช่าก็ได้คิดให้คุณลุงคุณป้าก็เช่าก็ได้ นะครับนะเช่าที่ต่อ เมื่อกี้คุยแล้วคุณลุงจะอยู่ไหมอยู่คุณป้าคุณลุงอยู่ต่อแค่เปลี่ยนเจ้าของแค่นั้นเอง นะฮะ นี่ฮะนี่สวน มะนาวไปดูมะนาวครับนี่มาดูมะนาวเห็นไหม นี่มะนาวนะครับ มะนาวนี่ผมประมาณแล้วประมาณสัก200ต้นอ่ะ200กอหรือเปล่า <laughs> ต้นดีกว่าเห็นไหมที่นกวิ่งบินอ่ะนั่นน่ะแทงน้ำนะ นี่น้ำประปาสูบน้ำประปานะอ้าว ทีนี้วิธีประหยัดไฟนะเราก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ว่ามันดูดน้ำขึ้นประปาเองก็ได้นะขึ้นแทงเองได้นะ คนยอมไม่ต้องไป ใช้ไฟเยอะใช่ไหมแล้วก็ความคิดอ่ะพัฒนาเองนี่มะนาว นี่กำลังออกลูกดู นี่ฮะออกลูกเยอะเลยนะแต่ละต้นนะเยอะเลยนะ ก็เก็บไปแล้วหลายปีแล้วนะเก็บไปเยอะดันรู้ ก็มีพริกมีมะนาวมีมะเขือนี่คุณลุงแกขยันนะท่านผู้ชมก็ให้คุณลุงอยู่ต่อเนาะ นะครับมีมะม่วงมีต้นลำไยลำไยเราไม่ได้หวังผลเอาไว้กินก็แล้วกันมีสัก 2-3 ต้นส่วนมะม่วงเนี่ยผมนับแล้วก็ประมาณสัก เกือบ30 ต้นอะนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ฤดูมันลูกเพิ่งเก็บไปดูแล้วต้นมันยังโทรมอยู่อย่าว่านะเพราะลูกเพิ่งเก็บไปหมดหน้ามะม่วงหมดแล้วตอนนี้หน้าทุเรียน นะครับนี่มะนาวนะท่านผู้ชม เนี่ยเพื่อนๆมาซื้อที่ดินตรงนี้นะ คือก็เป็นสวนแล้วนะเป็นสวนแล้ว นะครับไม่ใช่ดินเปล่าๆนะ เอาเป็นว่าซื้อดินเนี่ยเขาขายราคาที่ดิน แต่พวกเนี้ย ได้ฟรีหมดเลย มะนาว กล้วย มะพร้าวมะม่วงลำไยนะฮะแล้วก็บ้านอีกหลังหนึ่งมีโรงรถด้วย น้ำบาดาลนะเจาะไว้แล้วนะฮะท่านผู้ชมเจาะไว้แล้วนะครับอ่ะดูหน้ากิติแล้วก็มาดูบรรยากาศที่ดินต่อ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะ นะครับเพื่อนๆถามนะ ลูกค้าถามว่าอยู่ที่ไหนก็บอกแล้วว่าอยู่ที่ ตำบลกลัดหลวงนะครับ วัดอะไรนะมีตลาดนัดนะครับก็คือตลาด ของลูกช้างอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับประมาณสัก3 โล 4 โลประมาณนี้ท่านผู้ชม นะครับนี่บ้านหลังนี้แถมให้ฮะ ถ้าเพื่อนๆซื้อแล้วไม่อยากให้คุณลุงอยู่ต่อก็เพื่อนๆก็มาอยู่นี่ก่อนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆซื้อจากต่างจังหวัดมาซื้อนะ ก็ให้คุณลุงคุณป้าอยู่ต่อส่วนจะให้อยู่แบบไหนจะให้เขาเช่าอยู่ต่อหรือว่าให้เขาดูแลสวนให้เขาทำมาหากินไปแล้วแต่เพื่อนๆ แล้วแต่ลูกค้านะครับเห็นไหม นี่ระบบจัดการนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับมีคอกไก่ด้วยเห็นไหมนี่ธรรมชาติเลยนะ เพียงแต่ว่าคุณลุงคุณป้านะเขาสองคนนะเขาก็ทำได้พอประมาณนี้ก็จะได้แล้ว16 ไร่กับ58 ตารางวา นะครับเดี๋ยวเรามาเดินสำรวจให้หมดนะครับนี่ กิติจอดรถนี่ นะฝั่งนี้ก็เป็น สวนกล้วยด้วยแต่ว่ามันปลูกมานานแล้วนะกำลังปรับเปลี่ยนเป็นจัดให้เป็นแถว นะ ก็อย่างว่านะคุณลุงคุณป้าอย่าว่ากันเพราะว่าแกก็ทำตามกำลังกายของคุณลุงคุณป้านะนี่ เห็นไหมมะม่วงเยอะเลย นี่บรรยากาศนะส่วนคุณลุงคุณป้าที่เพื่อนๆซื้อที่ดินแล้วเนี่ยให้แกอยู่ต่อก็ได้นะนี่เห็นไหม บ้านหลังหนึ่งอันนี้คือแถมไปเลย นู่นบ่อบาดาลเนี่ยขนาดยักษ์เลยนะท่านผู้ชม ขุดน้ำอ่ะเจาะน้ำบ่อบาดาลแล้วก็แทงน้ำดูดขึ้นไปไว้ข้างบนนะฮะช่วงหน้าฝนก็ไม่ต้องไปใช้มันใช้ลำห้วยที่อยู่ เนี่ยลำห้วยมาดูลำห้วยลำหนองอะเป็นของสาธารณะใช้ร่วมกันฝั่งนู้นก็แปลงหนึ่งนะ นี่เพื่อนบ้านอยู่เยอะเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะ เนี่ยไว้ทำการเกษตรนี่เห็นไหม ที่ดินนี้ปลูกไม้ใหญ่ได้นะไม้ล้มลุกได้หมดเลยนะครับเนี่ยไปถึงนู่นปากตูใหญ่เลยนะฝั่งนู้นก็เขาก็ทำของเขาอย่างบางคนก็เป็นสวนอะไรนะ เป็นทำเป็นสวนอย่างเดียวก็คือปลูกไม้สักบางคนก็ปลูก มัน บางคนก็ปลูกอ้อยแล้วแต่ ละคนถนัดนะแต่แปลงนี้ที่เห็นนะเห็นไหม นะแปลงนี้ถือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวเราไปเดินหน้าบ้านหน้า ประตูทางเข้าบ้านนิดหนึ่ง นะครับ นี่เห็นไหมนี่กล้วยอันนี้คือกล้วยแปลงเก่านะเดี๋ยวก็รื้อออกเดี๋ยวปลูกจัดระบบใหม่หมดเลย นะครับลุงแกกำลังทำอยู่เมื่อกี้คุยกับลุงเหมือนที่ตอนที่ผมเปิดคลิปครั้งแรกอ่ะ นี่ประตูรั้วนะทางเข้า นี่ชมพู่ ชมพู่นะ เห็นไหมทางเข้าบ้านของเขานู่นตอนนี้เพื่อนบ้านอยู่ นะครับมีน้ำมีไฟพร้อมเลยท่านผู้ชม นะครับนี่เสาไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหม เสาไฟฟ้า โอเคนะ ดูเพื่อนบ้านของอีกแปลงหนึ่งไม่เกี่ยวเนาะแต่ให้ดูบรรยากาศนะนี่ก็จะชาวสวน นี่ ของคุณลุงของเจ้าของที่ดินไหมไปนู่นเลยผมไม่เดินแล้วไกลมากนู่นขับรถมาจากนู่นเมื่อกี้ถนนแล้วก็กลับเลี้ยวขวาไปนะเป็นถนนลาดยาง ถนนลาดยางนะครับ นี่ นะสวน ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนกำลังปรับใหม่ปลูกใหม่ลุงบอกว่าเอาสองคนตายายนี่ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะนี่ประตูทางเข้าบ้านนะครับเข้าที่ดินนะ ก็ถือว่ามันไม่ใช่ที่ดินเปล่านะเป็นที่ดินสวนการเกษตรอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ากล้วยแปลงนี้มันเป็นกล้วยที่ปลูกดั้งเดิมมาเขากำลังรื้อจะปลูกใหม่จัดระบบให้เป็นแนวนะฮะแล้วก็เห็นไหมเขาจะเดินท่อน้ำนะท่านผู้ชม ท่อน้ำที่จะไปใช้การเกษตรไว้เรียบร้อยเลยท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยเดินแป๊บท่อไปทั่วสวนเลย16ไร่ นะครับนี่ฮะตรงนี้ก็ดึงดูดก็เรียกเครื่องดูดน้ำจากลำห้วยเนี่ยฮะ เนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้า <laughs> มอเตอร์ไฟฟ้าดึงจากลำห้วยไปใช้ นะครับแล้วก็ใช้น้ำบาดาล นะครับโอเคนะ งั้นผมสรุปตรงนี้แล้วกันนะฮะอ่ะมาดู นะครับ ก็วันนี้กิติก็มาอำเภอท่ายางนะครับที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่กลัดหลวง จะกลับรถไปแก่งกระจานกลับรถไปโครงการช่างหัวมันกลับรถไปตลาดนัดเซเว่นนะซีเจอยู่ที่เนี่ย วัดเขาลูกช้างแล้วก็มีตลาดนัดเขาลูกช้างตลาดใหญ่มากกิติเคยมาขายของนะ โอ้โหคนเยอะมากนะตลาดอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมห่างจากตรงนี้ก็ประมาณสัก2 โล 2 โล 3 โลตลาดนะฮะ ตลาดเขาลูกช้างอะนะครับ นะแล้วก็ ในสวนก็ปลูกเยอะเลยเมื่อกี้เพื่อนๆก็เห็นตั้งแต่ต้นคลิปแต่กิติเดินไม่ไอ้รอบแปลงไม่เดินอะนะครับอ่ะ ดูในผังแล้วกันนะกว่างประตูทางเข้ากว่างด้านขวานะเอากว่างนี้นะ มีลำห้วยนี่ขนาดใหญ่มีน้ำไหล เราสามารถดึงน้ำมาใช้การเกษตรได้ไปถึงหัวมุมแล้วก็เลี้ยวซ้าย ไปตามลำห้วยเลยที่ดินนะครับท่านผู้ชมแต่ฝั่งนู้นนะฮะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านนะของ อีกโครงการไม่ใช่ของ เป็นแนวดินเลยนะเป็นแนวดินยิงตรงเลย นะครับก็ดูในผังโฉนดที่ดินโฉนดคุดแดง กลัดหลวง ท่ายางเพชรบุรีเจ้าของขายเองไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับแล้วก็ add ไลน์กิติมาสอบถามข้อมูลเดี๋ยวกิติส่งรายละเอียดให้นะครับขายเองแล้วไม่ติดจะโดดนะไม่ติดธนาคารนะครับ แล้วคุยต่อรองกันได้นะครับพอใจว่าคุยต่อรองกันได้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดียอมรับนะครับแต่ถ้าใครต้องการแบบว่าบั้นปลายของ เกษียณก็มาลองซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วดินดีมากเลยนะ อย่างที่กิติแนะนำตั้งแต่คลิปแรกนะถ้าเป็นของกิตินะจะไถพลิกดินให้หมดเลย แล้วทำให้เป็นร่องแล้วเดินท่อน้ำแป๊บน้ำใหม่ ปลูก ปลูกอะไรอะที่ไม่ต้องปลูกซ้ำชะอมอันนี้แนะนำนะครับถ้าเราไปปลูกมะม่วงเนี่ยบางที เดี๋ยวไหมชะอมนะพอขึ้นมาถึงบ้านเอวตัด นะตัดทิ้งเลยก็มันยอดมันขึ้นโหเก็บไม่หวาดไม่ไหวเก็บได้ทุกวันด้วยนะท่านผู้ชมและดูแลง่ายด้วยชะอม ผมเห็นที่อ่างทองก็เอาที่ดินนานะมาปลูกชะอมโอ้โหประมาณแค่5 ไร่เองท่านผู้ชมปลูกชะอม5 ไร่5 ไร่ 10 ไร่นะปลูกส่งไม่หวาดไม่ไหวเลยนะไปติดต่อร้านส่งใหญ่ไม่ต้องไปติดต่อพ่อค้าเล็กๆหมู่ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองแนะนำที่ดินตรงนี้บรรยากาศสวยนี่ดู บ้านเราเรียกควรบ้านเราเรียกควรที่นี่ก็เรียกควรด้วยเขาด้วยนะครับโอ้โหบรรยากาศน่าอยู่มากธรรมชาติจริงๆนะครับวันนี้กิติไปก่อนนะครับเพื่อนๆสนใจก็ add ไลน์มาเลยนะคุยได้ราคาคุยได้นะโอเคนะกิติไปก่อนอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะที่ดินแปลงสวยกลัดหลวงท่ายางเพชรบุรีวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ